สวัสดีครับ ตัวนี้ก็คือลำโพงของ PowerTech นะครับ รุ่น X9W หรือว่า X9W นั่นเองนะครับ ลำโพงรุ่นนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถเชื่อมต่อกันแบบ สอง ตัว โดยใช้คุณสมบัติของ Bluetooth True Wireless หรือว่า TWS ได้เลยนะครับ ในชุดเนี่ยแถมไมโครโฟนไร้สายแบบนี้เลยนะครับ มีหน้าจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็ใช้ชุดชาร์จแบบแจ็คกลมแบบนี้นะครับ ตรงอุปกรณ์ชาร์จพวกนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ตรามอกชัดเจนนะครับ มั่นใจปลอดภัยแน่นอนครับ เรามาเริ่มดูที่ด้านหน้าของตัวลำโพงกันก่อนเลยนะครับ ส่วนบนสุดเลยตรงนี้จะเป็นจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ บอกเรื่องของโหมดต่างๆ การปรับ volume การปรับ อี คิว Equalizer ต่างๆ รูปแบบของไฟ แอล อี ดี ก็แสดงตรงนี้หมดเลยนะครับ รวมทั้งสถานะแสดงการชาร์จด้วย เมื่อเรากำลังชาร์จจะมีไฟสีแดงตรงนี้ปรากฏขึ้น แล้วเมื่อชาร์จเต็มไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ถัดมาเราจะเห็นลำโพงดอกขนาดใหญ่เลยนะครับ ประดับด้วยไฟ แอล อี ดี แบบ อาร์ จี บี ตรงนี้ใช้ดอกลำโพงขนาด แปด นิ้วนะครับ สอง ดอกเลยนะครับ ด้านบน หนึ่ง ดอก ด้านล่าง หนึ่ง ดอกนะครับ ขับเสียงกลางแล้วก็เสียงทุ้มนะครับ ส่วนด้านข้างซ้ายและขวาตรงนี้ก็จะมีลำโพงที่ขับเสียงแหลมนะครับ ลำโพง tweeter ตรงนี้ สอง ตัวนะครับ และก็แน่นอนครับที่ด้านล่างสุดเลยจะมีระบบขับเสียงเบสซับวูฟเฟอร์อยู่นะครับ เป็นช่องระบายลมบึบบึบบึบเวลาขับเสียงเบสแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแผงควบคุมการทำงานที่ด้านบนของตัวลำโพงนะครับ มีปุ่มกดเยอะแยะมากมายนะครับ เปิดเครื่องกันเลย เปิดปั๊บก็จะมีไฟสีน้ำเงินโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
A U X mode.
ซึ่งจะมีทั้งที่ตัวของปุ่มกดทั้งที่ตัวของ Volume นะครับ ทั้งที่ด้านหน้าของจอแสดงผล ทั้งที่ด้านหน้าตัวประดับไฟของ แอล อี ดี ของลำโพง ทุกตัวก็จะปรากฏขึ้นมาหมดเลยนะครับ จากนั้นดูปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือปุ่ม Master Volume นะครับสำหรับควบคุมระดับความดังของเสียงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูตรงนี้ครับ เวลาเราใช้ไมโครโฟนนะครับ ตรงนี้ก็คือปุ่มปรับ Echo นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับระดับเสียงของไมโครโฟน ตรงนี้เป็นปุ่มปรับเสียงของกีตาร์นะครับ เขาจะมีช่องให้เราเสียบกีตาร์ได้ด้วยนะครับ ใครมีจะเล่นกีตาร์นะครับ เสียบแจ็คเข้าไปแบบนี้ก็จัดการได้เลยนะครับ ลำโพงรุ่นนี้นอกจากแถมไมโครโฟนแบบไร้สายแล้วนะครับ ยังสามารถเสียบไมโครโฟนแบบมีสายได้อีกสองช่องได้ด้วยเลยนะครับ ลองมาดูด้านขวากันนะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นปุ่มแบบสไลด์นะครับ เลื่อนปรับเสียงเบส เลื่อนปรับเสียงกลาง แล้วก็เลื่อนปรับเสียงแหลมแบบนี้ได้เลยนะครับ บางคนเนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันกดๆนะครับ ชอบสไลด์เลื่อนแบบนี้ได้ความรู้สึกได้ feel ที่ดีกว่านะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็คือปุ่มกดต่างๆนะครับ ปุ่มเปลี่ยนโหมด ปุ่มบันทึกเสียงนะครับ ปุ่มนี้จะใช้เมื่อเราเสียบ ยู เอส บี หรือเสียบ Micro เอส ดี card เข้าไปนะครับ กดบันทึกเสียงแล้วเขาใช้ไมโครโฟน เขาจะบันทึกเสียงโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมเรื่องของไมโครโฟน ปุ่มควบคุมการเล่นนะครับ การ control เพลงต่างๆ ปุ่มปิดเปิดไฟ แอล อี ดี ครับ ลำโพงบลูทูธรุ่นนี้นะครับ มีเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ในตัว โดยเราสามารถเสียบ ยู เอส บี นะครับ เข้ากับช่องนี้แล้วก็เล่นเพลงได้เลย หรือจะเป็น Micro เอส ดี card ก็ได้เหมือนกันเลยนะครับ นอกจากจะมีเครื่องเล่นเพลงแล้วเนี่ยยังจะมี ช่องเชื่อมต่อสัญญาณเสียงจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ อย่างเช่นเครื่องเล่นเพลง เอ็ม พี สาม คอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือหรืออะไรอื่นเสียบเข้าช่องนี้แล้วก็เล่นเพลงผ่านลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับ ลำโพงบลูทูธ PowerTech รุ่น X เก้า ดับเบิลยู นะครับ สามารถเชื่อมต่อ สอง ตัวเข้าด้วยกันได้แบบ Bluetooth True Wireless Stereo วิธีการทำตามนี้เลยครับ เปิดเครื่องครับ
A U X mode. A U X mode.
กดปุ่มโหมดเพื่อเข้าสู่บลูทูธครับ
Bluetooth mode. Bluetooth mode.
เมื่อเข้าสู่โหมดบลูทูธเราจะเห็นไฟด้านหน้าเนี่ยกระพริบคำว่า Blue นะครับ กระพริบกระพริบแปลว่าพร้อมเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ การเชื่อมต่อ สอง ตัวให้เราใช้ลำโพงด้านขวามือนะครับ กดที่ปุ่ม next ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ กดเลย หนึ่ง สอง
Pairing.
สาม สี่ ห้า ปล่อยนิ้วออกครับ หนึ่ง สอง
Right channel.
สาม อีกประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับ ลำโพงจะเชื่อมต่อกันพร้อมทั้งลำโพงตัวขวามือเนี่ยจะบอกด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นลำโพงด้านขวานะครับ ทีเนี้ยเมื่อเราเปิดเพลงนะครับ ลำโพงที่แยกเสียงออกด้านซ้าย ลำโพงตัวนี้ก็จะดัง และเสียงที่ออกลำโพงด้านขวาตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ส่งเสียงนั่นเองนะครับ ไปดูวิธีเชื่อมต่อกับมือถือกันเลยนะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เปิดเข้าบลูทูธ แล้วจะเจอ X9W นะครับ ตัวเดียวเลย เพราะ สอง ตัวเนี้ยเชื่อมต่อกันเป็นตัวเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับ กด X9W เชื่อมต่อได้เลย ให้สิทธิ์แล้วก็จับคู่ได้เลยครับ นี่เมื่อเชื่อมต่อ
Bluetooth connected.
เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วจะมีเสียงบอกเลยนะครับ Bluetooth Connected นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ ไปฟังเพลงกันนะครับ
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it.
ใครที่กำลังมองหาลำโพงบลูทูธรุ่นใหญ่ที่มีไฟดิสโก้ต้อง PowerTech เลยนะครับ